สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NeverPlanet TV นะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาประกาศผลรางวัลกิจกรรม Like and Share แจก CP15 กันนะคะ ก็นอกจากวันนี้เราจะแจก CP15 เรายังมีรางวัลพิเศษอีก 3 รางวัลด้วย นั่นก็คือ แต้ม 20 แต้มสำหรับการใช้แลกสินค้าภายในร้านของเรานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เกี่ยวกับคลิปวิดีโอ Cardfight Vanguard Fighter Cup 2016 ครั้งที่ 1 ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็จะนำทุกๆความเห็นไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะคะ ก็หวังว่าคลิปของเราจะดีขึ้นกว่าที่มีอยู่นี้นะคะ โอเค ถ้างั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปจับรางวัลกันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับ CP15 ไปค่ะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้ว 3 2 1ผู้โชคดีที่ได้รับ CP15 ไปก็คือคุณณัฐพัฒา เมืองพัฒนกิจค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ก็เราก็ต้องมาเช็คกันก่อนว่า ผู้โชคดีของเราได้ทำถูกต้องตามกติกาหรือเปล่า ถ้าทำถูกต้องตามกติกา 4 ข้อก็รับไปเลยค่ะ CP15 นั่นเองค่ะ โอเค ถูกใจเพจแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ชื่อเต็มๆอาจจะไม่นั่น ไม่ขึ้น อ้าว ไม่ได้ถูกใจเพจเราไว้ด้วยสิ ถ้าอย่างนี้ก็ขออนุญาตตัดสินนะคะ เพราะว่า กติกาของเรามี 4 ข้อก็คือ ถูกใจเพจ ถูกใจโพสต์ แชร์โพสต์ แล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิป ถ้าทำครบ 4 อย่างก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ไลค์เพจไว้นะคะ ก็ขออนุญาตตัดสิทธิ์ไม่ได้ไป เพราะนั้นเราไปสุ่มกันใหม่ค่ะ โอเค พร้อมแล้ว 1 2 3ผู้โชคดีที่ได้รับ CP15 ไปก็คือคุณทารินริเวอร์ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ไปเช็คกันว่าคุณทาริน ได้ทำกติกาของเราครบไหม โอเค ไลค์เพจหรือเปล่า ไลค์เพจไว้ด้วย ถูกใจโพสหรือเปล่าเนี่ย ถูกใจโพสไว้ด้วยนะคะ ได้แชร์ โพสของเราไหม ไม่ใช่ อันนี้ถูกใจ อ้าว ไม่ได้แชร์ไว้นะคะ แค่ถูกใจอย่างนี้ไม่ได้นะ โอเค ก็ไม่ได้แชร์ โพสของเราไว้ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตตัดสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ CP15 ไป เพราะฉะนั้นเราจะสุ่มรางวัลกันใหม่ โอเค พร้อมแล้วนะคะ 3 2 1 ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล CP15 ไปคือคุณธนกิจดำขำค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ ก็ เราก็เหมือนเดิมมาเช็คก่อนว่าได้ทำถูกต้องตามกติกาที่เราวางไว้หรือเปล่า โอเค ถูกใจเพจเราไว้หรือเปล่า ถูกใจเพจเราไว้ หวังว่าจะได้นะคะคนนี้ โอเค แล้ว ได้ไลค์โพสหรือเปล่า ไลค์โพสด้วย ต้องได้แน่ๆคนนี้ แน่นอน ได้แน่นอนคนนี้ แชร์หรือเปล่า แชร์คลิปเราหรือเปล่า แชร์คลิปเราด้วย และแน่นอนอันสุดท้าย ท้ายที่สุดต้องโพสอยู่แล้ว 100% ค่ะ ก็เขาคุณธนกิจดำขำก็ได้ทำครบตามเงื่อนไข 4 ข้อที่เราวางไว้นะคะ ก็รับไปเลยค่ะ CP15 1 บล็อกค่ะ ก็เดี๋ยว ทางแอดลูกไม้ก็จะติดต่อหลังไมค์ไปเองนะคะ เรื่องขอที่อยู่ก็พอทราบที่อยู่แล้วก็จะส่ง ของรางวัลไปให้ทันทีค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งด้วยนะคะ โอเค ต่อไปรางวัล 20 แต้ม อ่ะ เท่าที่ดู เดี๋ยวอนุโลมให้แล้วกัน รางวัล 20 แต้ม ขอแค่โพสอย่างเดียวแล้วกัน ไม่ต้องหลังอื่นแล้ว เพราะว่าไม่งั้นนี่ท่าทางจะยาวน่าดู นะ โอเค เรามาสุ่ม 3 รางวัล ขอแค่โพสอย่างเดียวพอ เอาไปเลย 20 แต้มแลกของในร้านนะคะ หรือว่าจะสะสมแต้มไปเรื่อยๆก็ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต้มไม่จำเป็นต้องใช้ในทีเดียวนะคะ โอเค เรามาสุ่มกันเลย 3 คนจะได้รับ 20 แต้มสำหรับ แลกของภายในร้านไปค่ะ คนแรกผู้ที่ได้ไปก็คือ คุณนนทวัฒน์ชัยวันนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ 20 แต้มในการ แลกสินค้าภายในร้านของเราค่ะ ก็ขอเช็คก่อนว่าโพสต์ไว้ไหม แต่คงจะโพสต์อยู่แล้วแหละ เพราะเอารายชื่อมาจากตรงนั้น โอเค ได้โพสต์ไว้นะคะ ก็รับไปเลย 20 แต้มค่ะ ต่อไปคนที่2นะคะ ผู้ที่รับ 20 แต้มคนต่อไปก็คือคุณผมเป็นครูจริงๆนะคะ ก็รับไปเลย 20 แต้มค่ะ ขอเช็คอีกทีหนึ่งว่าโพสต์ไว้หรือเปล่า น่าจะโพสต์ไว้อยู่แล้วแหละ แต่โอเค เช็คอีกทีเพื่อความชัวร์เขาอาจจะลบไปก็ได้ <laughs> โอเค โพสต์ไว้นะคะ คนสุดท้ายพี่จะได้รับ 20 แต้มค่ะ <coughs> ผู้ที่ได้รับ 20 แต้มคือคุณแบกิวค่ะ ก็รับไปเลย 20 แต้ม เช็คอีกที ต่อกันเลยชื่อ โอเค ครบเรียบร้อย 3 คนมีโพสต์หมด ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะคะ ใครที่ไม่ได้รับรางวัลหรือ ไม่ถูกสุ่มก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่าครั้งหน้าเราจะมีการสุ่มรางวัลอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ ก็ขอให้ติดตามกันที่หน้าเพจให้ดี ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคอมเมนต์รู้สึกดีมากๆที่มีคนให้ความสนใจกับคลิปของเรา ก็ หวังว่าคลิปต่อๆไปก็จะสนับสนุนพวกเรากันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลย <laughs> ขอบคุณหลายรอบแล้ว โอเค ก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก็ค่อยเจอกันคลิปต่อๆไป รับรองว่า มีอะไรสนุกๆแน่นอน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ